สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่ผักกาด
สวัสดีครับ พี่แม็กนะครับ
ในรายการ
วิทย์บึ้ม Special
วิทย์บึ้ม Special ในวันนี้นะคะ พี่จะพาน้องๆ มาศึกษา Lab Box ชุดศึกษาดูใจค่ะ
Lab Box ศึกษาดูใจนะครับ ก็จะเป็นการทดลองนะครับที่ตรงตามตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลางนะครับ ที่เหมาะสำหรับน้องๆ ช่วงชั้นที่สองนะครับ แล้วก็น้องๆที่มีอายุ เก้าถึงสิบหก ปีนะครับ
โดย Lab Box ชุดนี้นะคะ จะตรงตามตัวชี้วัดวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ว หนึ่งจุดสอง ค่ะ จะช่วยเพิ่มความเข้าใจเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของหัวใจ หลอดเลือด เลือด และก็ระบบหมุนเวียนโลหิตของมนุษย์ค่ะ โดยจะมีทั้งหมด สี่ การทดลองด้วยกัน หนึ่ง คือกล่องปริศนาองค์ประกอบเลือด สอง ประดิษฐ์หัวใจ สาม มิติ สาม การรูปหัวใจ และสุดท้ายค่ะ มาวัดชีพจรกันเถอะ
ก่อนน้องๆจะทำการทดลองนะครับ น้องๆเปิด Lab Box ของเราขึ้นมานะครับ ใต้ฝาของ Lab Box จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้น้องๆสแกน คิว อาร์ Code นะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานที่มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ น้องๆอย่าลืมไปดาวน์โหลดก่อนทำการทดลองกันนะครับ
การดาวน์โหลดคู่มือกิจกรรมนะคะ ให้น้องสแกน คิว อาร์ Code ใต้ฝากล่องเลย จากนั้นก็คลิกไปที่ลิงก์หน้าเว็บของ Plearn Science จะมีทั้งหมด สี่ กิจกรรมเลยนะคะ หากน้องๆต้องการคู่มือภาษาไทย ให้น้องๆกดคำว่าคู่มือกิจกรรม จากนั้นใส่รหัสผ่าน แต่ถ้าต้องการคู่มือภาษาอังกฤษก็ให้น้องกดไปที่ชื่อภาษาอังกฤษแล้วใส่ password นะคะ
ไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ไปเล ย
การทดลองที่หนึ่งกล่องปริศนาองค์ประกอบเลือด โดยเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล่องพลาสติกสีทึบมีฝาปิด สอง กระดุมพลาสติกสีแดงและสีเหลือง สาม เม็ดโฟมสีขาวค่ะ สำหรับขั้นตอนการทดลองนะคะ ให้น้องๆเปิดฝากล่องพลาสติกออกมา และทำการเทกระดุมจากถุงซิปล็อกลงในกล่องค่ะโดยเราจะใช้กระดุมพลาสติกสีแดง แทนเม็ดเลือดแดง กระดุมสีเหลือง แทนเกล็ดเลือด และสุดท้ายเม็ดโฟมสีขาว แทนเม็ดเลือดขาวค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้น้องๆปิดฝากล่องให้สนิท และทำการเขย่ากล่องค่ะ จากนั้นให้ทำการเปิดฝากล่อง พร้อมสังเกตแบบจำลองเลือดของเรา ว่ามีลักษณะการรวมตัวขององค์ประกอบเลือดในกล่องเป็นอย่างไรจะผสมหรือว่าแยกออกจากกัน และเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าองค์ประกอบของเลือดแต่ละชนิดนั้นมีสัดส่วนเท่าไร โดยให้น้องๆนับจำนวนกระดุมสีแดง กระดุมสีเหลือง และเม็ดโฟมสีขาวค่ะ จากการทดลองนะคะ เราจะพบว่ากระดุมสีแดงที่เราใช้แทนเซลล์เม็ดเลือดแดง มีปริมาณมากที่สุดในเลือด เราจึงเห็นเลือดของเราเป็นสีแดง รองลงมาเป็นกระดุมสีเหลืองที่เราใช้แทนเกล็ดเลือด และมีปริมาณน้อยที่สุดก็คือเม็ดโฟมสีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งเม็ดโฟมสีขาวนี้เราจะใช้แทนเซลล์เม็ดเลือดขาว ส่วนประกอบของเลือดเหล่านี้จะอยู่ผสมรวมกัน และล่องลอยอยู่ในพลาสมาที่เป็นของเหลวในเลือด โดยปริมาณของแต่ละองค์ประกอบของเลือดควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม หากมากหรือน้อยเกินไปอาจส่งผลต่อการทำงานที่ผิดปกติของร่างกายได้นะคะ การทดลองที่สอง ประดิษฐ์หัวใจสามมิติ มีอุปกรณ์ต่างๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระดานที่มีรูปหัวใจ มีตัวล็อกสำหรับล็อกสายยาง สอง สายยางออกซิเจนจำนวนสองเส้น สาม กระบอกฉีดยาสี่หลอด สี่ สีผสมอาหารชนิดผง สีแดงและสีน้ำเงินค่ะ ห้า อีสเตอร์ หก แก้วจำนวนสองใบ และสุดท้ายอย่าลืมน้ำเปล่ากันด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการทดลองนะคะ อันดับแรกค่ะ คือให้เทน้ำค่ะลงไปที่แก้วทั้งสองใบ แล้วก็นำสีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โดยเราจะมีสีผสมอาหารสองสีค่ะ ก็คือสีแดง
สีน้ำเงินนะครับ
หลังจากนั้นก็นำกิสเตอร์ค่ะ ใส่ลงไปที่แก้วทั้งสองใบเลย เริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เลือกสายยางขึ้นมาหนึ่งเส้น และใช้กระบอกฉีดยาที่เขียนว่าเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากร่างกายเข้าสู่หัวใจ ให้ดูดน้ำสีน้ำเงินให้เต็มสายยาง แล้วดึงกระบอกฉีดยาออกจากสายยางค่ะ จากนั้นให้ดูดน้ำสีน้ำเงินให้เต็มกระบอกฉีดยา และนำกระบอกฉีดยาเสียบเข้าไปที่สายยางเส้นเดิมค่ะ และให้นำกระบอกฉีดยาที่เขียนว่าเลือดที่มีออกซิเจนต่ำจากหัวใจไปยังปอด เสียบเข้าที่ปลายสายยางที่เหลืออีกข้างหนึ่งค่ะ โดยระวังอย่าให้อากาศเข้านะคะ ซึ่งชุดสีน้ำเงินจะแทนเลือดดำที่มาจากร่างกายนั่นเอง เมื่อทำชุดสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องๆเริ่มทำชุดสีแดงกันได้เลยค่ะ โดยใช้สายยางที่เหลืออีกเส้นหนึ่งเสียบเข้าไปที่กระบอกฉีดยาที่เขียนว่าเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอดเข้าสู่หัวใจ และทำการดูดน้ำสีแดงให้เต็มสายยาง แล้วดึงกระบอกฉีดยาออกจากสายยางค่ะ จากนั้นให้ดูดน้ำสีแดงให้เต็มกระบอกฉีดยา และนำกระบอกฉีดยาเสียบเข้าไปที่ปลายสายยางเส้นเดิมค่ะ และให้นำกระบอกฉีดยาที่เขียนว่าเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากหัวใจไปเลี้ยงร่างกาย เสียบเข้าบริเวณปลายสายยางที่เหลืออีกด้านหนึ่งค่ะ โดยระวังอย่าให้อากาศเข้านะคะ ซึ่งชุดสีแดงนี้จะแทนเลือดแดงที่มาจากปอด เมื่อน้องๆเตรียมชุดสีน้ำเงินกับชุดสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ต่อชุดสีน้ำเงินเข้ากับตัวล็อก เอ หนึ่ง ไล่สายยางไปจนถึง เอ ห้า บนกระดานที่มีรูปภาพหัวใจตามลำดับ เช่นเดียวกันค่ะ ให้ต่อชุดสีแดงเข้ากับตัวล็อก บี หนึ่ง ไล่สายยางไปจนถึง บี ห้า ตามลำดับ ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่น้องๆจะต่อชุดสีแดงเข้าที่ตำแหน่ง บี ห้า ให้น้องๆดึงชุดสีน้ำเงินจากตำแหน่ง เอ ห้า ออกก่อนค่ะ และให้ต่อชุดสีแดงเข้าที่ตำแหน่ง บี ห้า ให้เรียบร้อยก่อน จึงนำชุดสีน้ำเงินต่อเข้าที่ตำแหน่ง เอ ห้า นั่นเอง ทั้งนี้เนื่องจากว่าโครงสร้างหัวใจของมนุษย์นะคะ เส้นเลือดแดงใหญ่จะไขว้อยู่บริเวณด้านหลังนั่นเองค่ะ เมื่อน้องๆทำการต่อชุดสีน้ำเงินกับชุดสีแดงเข้ากับตัวล็อกบนกระดานที่มีรูปภาพหัวใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องๆมาสนุกกับหัวใจทั้งสี่ห้องของเราเลยดีกว่าค่ะ โดยให้ทำการทดลองกดกระบอกฉีดยา แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ว่าทิศทางการไหลเวียนของเลือดภายในหัวใจทั้งสี่ห้องนั้นเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งหัวใจจะรับเลือดดำหรือว่าน้ำสีน้ำเงินมาจากส่วนต่างๆของร่างกาย เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา โดยไหลผ่านลิ้นหัวใจไปยังหัวใจห้องล่างขวา และส่งไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่ปอด จากเลือดดำจะเปลี่ยนเป็นเลือดแดง โดยน้ำจะเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงนะคะ เข้าทางหัวใจห้องบนซ้าย ผ่านลิ้นหัวใจ ส่งต่อมายังหัวใจห้องล่างซ้าย และส่งออกไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายต่อไปนั่นเอง
มาสนุกกับการทดลองที่สาม การ์ดรูปหัวใจกันต่อเลยนะคะ โดยเราจะมีอุปกรณ์ก็คือการ์ดรูปหัวใจ เชือกไนลอนสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ สำหรับขั้นตอนการทดลองก็ไม่ยากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้น้องๆเจาะรูบริเวณสัญลักษณ์รูปวงกลมให้ครบทั้ง สิบสี่ รูค่ะ อาจจะใช้คัตเตอร์ กรรไกร หรือว่าเข็ม หรือว่าดินสอ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เมื่อน้องๆเจาะรูครบทั้ง สิบสี่ รูแล้วนะคะ ให้ร้อยเชือกไนลอนสีน้ำเงินตามรูที่อยู่ในการ์ด โดยให้เริ่มที่ตำแหน่งหมายเลข หนึ่งถึงแปด ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ โดยให้เริ่มร้อยเชือกจากด้านหน้าของการ์ดก่อน ซึ่งเชือกไนลอนสีน้ำเงินของเรานะคะ จะใช้แทนเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้น้องๆร้อยเชือกไนลอนสีแดงตามรูที่อยู่ในการ์ด โดยเริ่มที่ตำแหน่งหมายเลข เก้าถึงสิบสี่ ค่ะ โดยให้เริ่มร้อยเชือกจากด้านหน้าของการ์ดก่อน ซึ่งเชือกไนลอนสีแดงของเราจะแทนเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูง สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้น้องๆใช้กรรไกรตัดเชือกไนลอนออก แล้วก็ทำการตกแต่งระบายสีการ์ด หรือว่าจะเขียนข้อความต่างๆลงในการ์ด ให้สวยงามได้ตามต้องการเลยค่ะ จากการ์ดที่น้องๆได้ลงมือทำนะคะ เราได้กำหนดให้เลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำ หรือว่าเลือดดำ แทนด้วยเชือกไนลอนสีน้ำเงินค่ะ โดยเริ่มจากบริเวณหลอดเลือด superior vena cava หมายเลข หนึ่งถึงสอง เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หมายเลข สองถึงสาม ลงสู่หัวใจห้องล่างขวา หมายเลข สี่ถึงห้า เลือดจะถูกส่งไปยังหลอดเลือด pulmonary artery หมายเลข หกถึงแปด เพื่อส่งไปยังปอดค่ะ โดยเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนสูง หรือว่าเลือดแดงจากปอดจะกลับเข้าสู่หัวใจ ซึ่งเราแทนด้วยเชือกไนลอนสีแดง เริ่มที่บริเวณหลอดเลือด pulmonary vein หมายเลข เก้า เข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย หมายเลข สิบ และร้อยผ่านไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย หมายเลข สิบถึงสิบเอ็ด จากนั้นจึงส่งเลือดไปยังหลอดเลือดเอออร์ตา หมายเลข สิบสองถึงสิบสี่ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายต่อไปค่ะ
ค่ะ มาถึงการทดลองที่สี่แล้วนะคะ คือมาวัดชีพจรกันเถอะค่ะ โดยการทดลองนี้นะคะ เราจะพาน้องๆไปตามหาหลอดเลือดที่น้องๆสามารถเห็นได้บนร่างกายค่ะ โดยการวัดชีพจรนะคะ จะมีตำแหน่งที่เห็นได้ง่ายก็คือบริเวณคอ
ข้อมือ และก็ข้อพับค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นสองกิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกก็คือให้น้องๆนั่งนิ่งๆค่ะ แล้วก็ทำการวัดชีพจรตัวเองเป็นเวลาหนึ่งนาที เราจะทำทั้งหมดสามครั้งค่ะ แล้วก็นำมาหาค่าเฉลี่ย จากนั้นให้บันทึกลงไปในใบบันทึกกิจกรรมค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สองนะคะ ให้น้องๆเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ โดยเราจะทำทั้งหมดสี่อย่างด้วยกัน ทำอย่างละสามครั้งค่ะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าพี่โอ๊ตนั่งนิ่งๆเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ พี่โอ๊ตจะมีอัตราการเต้นของหัวใจกี่ครั้งต่อนาทีค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งนาทีนะคะ พี่โอ๊ตขอดูหน่อยค่ะว่าหัวใจพี่โอ๊ตเต้นกี่ครั้งต่อนาทีค่ะ โอ้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ครั้งต่อนาทีค่ะ งั้นเราไปดูกิจกรรมที่สองกันเลยค่ะ ยังไงบ้างคะพี่โอ๊ต
เหนื่อยครับ
หัวใจพี่โอ๊ตเต้นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็ลองวัดดูก็ เก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อย ถึงร้อยหนึ่งครับ นี่
หลังจากนี้ให้น้องๆทำทั้งหมดจำนวนสามครั้งนะคะ แล้วก็บันทึกลงในใบบันทึกกิจกรรมด้วยค่ะ จากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้และก็เข้าใจเกี่ยวกับการวัดชีพจร และก็อัตราการเต้นของหัวใจที่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ โดยการเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างหนักนะคะ จะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับการนั่งนิ่งๆนั่นเอง จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดลอง Lab Box ชุดศึกษาดูใจค่ะ น้องๆสามารถทำตามกันได้ใช่ไหมคะ
น้องๆ คนไหนที่ต้องการสั่งซื้อ Lab Box ของเรานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางบริษัท GAMMACO และทางอพวช ที่ขึ้นลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด